ครัววารินสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะมาเข้าครัวกันค่ะ มาทำน้ำพริกปลาทูกันค่ะ กินกับผักสดๆ อร่อยบอกเลยแซ่บเวอร์ค่ะ งั้นเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็นำปลาทูหอมหัวแดงแล้วก็พริกค่ะไปย่าง เพื่อความสะดวกในการทำกับข้าวเราสามารถใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ในการอบได้ เพราะว่าเราก็จะตั้งเวลาทิ้งไว้แค่นี้ปลาทูของเราก็สุกแล้วค่ะ พริกกับหอมหัวแดงของเราก็สุกแล้วนะคะ ก็นำมาโขลกได้เลยค่ะ เมื่อตำพริกกับหอมหัวแดงของเราเข้ากันแล้วนะคะ เราก็นำเนื้อปลาทูที่เราแกะก้างเอาหัวออกแล้วนะคะ มาโขลกให้เข้ากับพริกกับหอมหัวแดงนะคะ โขลกไปเรื่อยๆนะคะ ถ้ารู้สึกว่ามันแห้งเกินไปเราใช้น้ำอุ่นนะคะ มาเติมอีกนิด แต่ว่าถ้าสมมติว่าถ้าใครอยากจะได้แบบแห้งๆก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ สามารถปรุงรสได้เลย
จากนั้นก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ
แล้วก็ผงชูรสค่ะ น้ำปลาร้า น้ำปลากับปลาร้าอย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะ เพราะว่าปลาทูของเรามันมีรสเค็มอยู่แล้ว เดี๋ยวมันจะเค็มไปกันใหญ่ เดี๋ยวเราชิมรสเราค่อยเติมทีหลังได้ เราขอเติมพริกป่นอีกนิดนึงนะคะ เพื่อให้สีสันมันสวย มันจะออกมาแดงๆแล้วก็จะน่าทานค่ะ จากนั้นก็คนทุกอย่างให้เข้ากันแล้วก็ชิมรสตามใจชอบเลยนะคะ ถ้าอร่อยแล้วก็ซอยต้นหอมลงไปได้เลยค่ะ
เพื่อเพิ่มความหอมแล้วก็เป็นสีสันให้กับน้ำพริกของเราด้วยค่ะ
น้ำพริกที่เสร็จแล้วออกมาก็จะหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ สีสวยน่าทานมากเลยค่ะ กินกับผักสดหรือจะข้าวเหนียวร้อนๆหรือจะข้าวสวยก็อร่อยค่ะ บอกเลยต้องได้เติมข้าวแน่นอนสำหรับน้ำพริกปลาทูของเราก็เสร็จแล้วน่าทานมากเลยค่ะ อย่าลืมไปทำทานกันนะคะทุกคนสำหรับครัววารินวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ครัววารินด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ EP หน้าสำหรับวันนี้ครัววารินขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ